เฮ้ย ไม่เห็นอะไรไม่ตัดแบบนี้ไม่เห็นหน้าตา แต่การมาจะไม่ช่วยอะไรมาก ไม่ช่วยเลย ไม่ใช่อาร์ตไอ้ป่ะกูไม่เล่นแล้วที่ทำอะไรเนี่ย มันจะเรียกไปมันต้อมเดือ มามากันเยอะเลย ไอ้เหี้ยมาเล่นตัวอะไรหมอมึงคลินิก มาเดี๋ยวเรามาแพนต้อมกันดีกว่า น่าจะช่วยกันได้เยอะกว่านะแพนต้อมผมว่า เพราะว่าเล่นแบบว่าเล่นกำหนดตัวแล้วรู้สึกว่าเกมเกมมันจะดูอืดๆอ่ะ เช่นนั้นแม่งแบบ คือถ้า อุ้ยไอ้เหี้ยไปเร็วไปเร็ว <laughs> น่าจะ work นะ เดี๋ยว เฮ้ย ซ่อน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  ไอ้เหี้ยไปกลับมาฆ่ากูไอ้เหี้ย แม่งโคตรโคตรชั่วไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ โหแต้มพุ่งเลยอ่ะเล่นแพนตอมทีอ่ะ เอาเรื่องเอาเรื่อง ไอ้เชี่ยเอ้ย โดนเฉยเลยอะ อ้าวนิ่งนิ่ง หูไม่กระติก เออ ผมว่าก็ต้องมีคนมาเชื่อผมดิ ดีนะที่แฟนทอมตัวนี้ มันมี skill เอ่อ ที่ว่าลด spotter มี skill ที่ว่าลดลดลดระยะเวลาของการโดน spot อะ อาจ้า ไอ้ชี้ วี เจ็ด สี่ <laughs> อยู่อเดตมึงตายแล้ว โดนอาร์ตี้ แกไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เสียพวกมึงก็ตายดีเกิน ไอ้เชี่ย มันมีคาตาน่าก็เฟี้ยวได้เว้ย ยิง ไอ้เชี่ยอาร์ตเป็นคนหัวร้อนอะไอ้เหี้ย อย่าถามนะผมพลิกไปพลิกมาทำไมผมตอบแชทอยู่ จัดการเลยอาร์ติ เอ้ยอย่าเว้ยเอาเว้ยได้ ทำไมแบบมันเข้าช้าจังวะ เออเออหล่นแม่งเอ้ย โอ้ยเชี่ย เชี่ยอาร์ตแม่งเอาจริงเว้ย อาร์ตมาเล่นเหรอวะ อาร์ตมาเล่นอ๋อ เดี๋ยวเราเจอกันนะอาร์ตอ้วนนะ ไปเว้ย ไอ้เชี่ยเอ้ย อ้ายโดนหัว สามสิบวิ ผมเลยบอกตรงว่าผมนี่อยากจะพุ่งกระฉูดไปทางนั้น ไอ้เชี่ยอาร์ตแม่งก็เสือกตาดีอีก โอ้บักอาร์ตอ้วน มึงให้กูฆ่ามึงไหนก็พอได้เนาะมึงเข็ดแล้วบอสที่มึงเล่นฟินิกส์อะบักห่าขัวมึงเอ้ย <laughs> บอกอาร์ตมึงมึงบอกอาร์ต